สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้มาติดตามตัวเลขกับนาเดอครับอยู่บ้านพ่อหญิงเนาะครับเนาะนาเดอนี่ก็ อยู่คนละหมู่บ้านแต่เป็นบ้านใกล้ชิดกันกับพ่อหญิงครับ FC ก็อยู่บ่ไกลกันล่ะครับ FC ไปมาหาสู่กันคนหูจักกันเนาะครับเนาะ หลังจากปล่อยคลิปแรกไปแล้วครับ FC มาเมื่อคืนนี่ฝันดีหลายครับ FC เป็นผีผู้เฒ่าครับ ผีผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางคนโบราณร่างใหญ่สูงดำครับตามออกมาจากวัดล่างครับมาบอกเลขอีกแล้วว่าซั่นครับ แต่งวดที่ผ่านมาครับ FC 5252รวยยกช่องเนาะครับเนาะต้องไปฟังเรื่องเล่ากับนาเด้อครับว่าผีผู้เฒ่าออกมาจากวัดนี่ เพิ่นมาเขียนให้นี่สิเป็นตัวไหนครับสวัสดีครับนาเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตามด่วนตามด่วนครับ
สวัสดีค่ะน้าเดอสวัสดีค่ะ
ครับ
ตามด่วนเกาะกระแสคน มีเซนส์บอกเลขแม่นอันนี้เป็นงวดที่4เนาะครับเนาะเข้ามาแล้ว3งวดซ้อนครับไสนาเด้อ
ครับ
ทะเบียนรถอยู่ไสครับเดี๋ยวท่องมี3ดาวครับมาเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตจักหน่อย FC อันนี้รถนาเด้อครับเป็นงวดที่ผ่านมา ครับผม242 62งวดก่อนๆนี่ก็คือ24ครับแล้วก็6226ก็กลับกันนำ
อันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ แล้วก็งวด
แล้วก็มาหาสองบัดนี้ค่ะ
วังหันนั่นก็เข้า52อีกครับ FC พุ่นทีมงานอยู่ทั้งพุ่นครับ พ่อเหยิง สวัสดีครับพ่อเหยิงพ่อวัว นี่เพิ่นถาบอกเลขอยู่นี่สามอัน คนเพิ่นนี่เนาะครับเนาะนี่พ่องัวเพิ่นก็บ่ค่อยเห็นหง เพิ่นไปหลอกตามาครับ FC ก็ต้องใส่แว่นตา คุณพ่อหญิงสุดรอก็รออีกสักหน่อยเดี๋ยวไปถามให้มาหาหน่าเด้อก่อนครับเลขแล้วเข้า52เนาะครับต้องมี3ดาว
ค่ะ
ต้องมาเกาะกระแสคนฝันแม่นล่ะครับ FC เอางวดนี่เว้าสู่ FC ฟังหนะครับน่าเด้อ
ผมมื้อวานนี่ครับ ที่ถ่ายคลิปไปน่ะ
ครับ
บัดนี้ไปนอนตอนกลางคืน
ครับ
ก็ฝันอีก ฝันว่าเพิ่นออกจากวัดนั่นแหละ วัดเก่านั่นละ
วัดล่างนั่นละ
วัดล่างนั่นละ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ไปเข้าฝันนะครับ
ครับ
เป็นคนอันนั้น คนใหญ่สูงดำ เพิ่นไปบอกอีกเพิ่นก็ไปย้ำ เลขโตที่ถ่ายไปเมื่อวานนี่แหละครับ
อืมเลข3ตัวน่ะเนาะ
แม่นครับ เพิ่นว่า คันอันนั้นอย่าสิหลงเด้อแล้วว่า ก็ย้ำอันนั้นอย่าหลงอย่าลืมแล้วว่า
ย้านหลงย้านลืม
เออ
อัน นาเด้อนี่เอาเว้าความฝันแรกๆคร่าวๆให้ FC ฟังจักหน่อยบัดหาเขามาใหม่
อันที่ไปหลบฝนนะครับ ก็ ขี่รถไปธุระได้ละ ในฝันน้องก็ <laughs> จื่อบ่ได้ดอก บัดนี้
ฝัน
บัดนี้ ติดฝนว่าซั่นดอกครับ
ในความฝันนั่นฝันว่าฝนตกแห้ง
แม่นก็เลย
แล้วก็ไปหลบฝนอยู่ในวัดในศาลา
แม่นเป็นวัดเก่าล่ะที่บ่มีพระอยู่แล้วล่ะ
ครับผม เป็นวัดเก่า โอ้ครับวัดร้าง
แม่น
ครับ
ก็เลยนี่ล่ะก็ อะไร ไปอันนั้นนะ ก็ไปพักเหนื่อยจักหน่อยเช็ดเหงื่อเช็ดหยังออก
ครับ
บัดนี้ก็แหงนหน้าขึ้นไปเบิ่ง ว่าสินอนจักคราวล่ะให้ฝนหยุดก็สิเดินทางต่อนะ
ครับ ครับ
บัดนี้ก็ งวกขึ้นไปเห็นเลขในที่เพิ่นวาดไว้ในคือในอันนั้นน่ะ
ครับ
คือศาลาเก่าล่ะ
ตัวไหนครับน้าเด๋อ
863นะครับที่เป็นพญานาคนะครับ
8 อ
เป็นพญานาครูปพญานาคอยู่ทั้งปากพญานาคกับสิมีเลข28อยู่
ืม
บัดนี้ทั้งหางมันก็สิเป็น863นี่ครับ
เห็นอยู่ในปากพญานาคนี่28
แม่น
เห็นอยู่ส่วนหางพญานาคนี่
แม่น
863ครับแล้วก็เพิ่นตามมาบอกนี่เป็นตัวไหนครับเป็นผู้เฒ่านี่
เพิ่นเป็นตัวเก่านี่แหละครับ
ตัวไหนครับเว้าจากปากเพิ่น
863นี่แหละครับ
863
กับ28นี่แหละครับ
กับ28
แม่น
เพิ่นเว้าให้หรือเขียนมาเลยครับ
เพิ่นมาเขียนใส่มือให้ครับ
อืมเขียนใส่ฝ่ามือเนาะ
แม่น
ครับอุ้ยคือคักแท้
ก็ นอนว่า เราตามมาแต่วัดบ่เรามาบอกบ่ก็เลยว่า
ก็ขี่รถมอไซค์คันเก่านี่ล่ะไป
แม่นครับ
ทะเบียนก็4262
แม่น
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วตัวอันนั้นถึงทั้งบนทั้งล่างล่ะอันนั้น
ครับ อืมครับ
ออกทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็นำไปบอกอยู่เรือน ก็นอน
นำไปบอกฮอดบ้านเลย
แม่นนอนฝันอยู่
อ้าวครับ
ฝันว่าเพิ่นไปบอกนี่ล่ะอย่าหลงเด้อเราว่า คันเลขที่บอกไปนั่นล่ะแล้วว่า
แล้วก็เขียนใส่มือบ่คะ
เลขที่ เราก็เขียนใส่มือไว้ครับเขียนใส่มือให้ซะเถาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ตัวใดครับบ้านเลขที่น้าเด้อนี่ครับ
บ้านเลขที่ก็29ครับ
29เอาจดมานำนะครับเพราะว่าเพิ่นตามไปฮอดบ้านซะเหลือเกินนำไปคักเนาะ ร่างใหญ่สูงดำเลย ครับ บ้านเลขที่29ครับเพิ่มเติมตัวเลขขึ้นมาแต่ตัวนี้เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นเข้าไปในบ้านของน้าเด้อ
ครับ
ครับ
อัน29เป็นบ้านเลขที่ครับ
บ้านเลขที่ครับ อ่ะเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขเอาทองมี3ดาวถามหยังอีกครับ
บ่มีหยังแล้วค่ะ
บ่มีหยังถามอีกทะเบียนรถคันถ้าสิตัดเลนก็ตัดเลนเนาะครับเนาะ4262มันก็เข้ากับ29ตัวละเลข6กับเลข9มันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แม่น
9262ก็ได้เนาะ
ครับครับ
ครับผมอ้าว FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ FC เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC มักกะจัด บ่มักกะบ่เป็นหยังก็ลองเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับนะเด้อเนาะ
ครับครับ
แต่เข้ามาแล้ว3งวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่4ครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่รวยต่องวดรวยยกช่องครับขอบคุณครับนาเด้อครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าเด้อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิพามาทางผีจักหน่อยครับมาเบิ่งตัวเลขของนาเด้อก่อนครับ นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเพิ่นตามมาซะเหลือเกินครับ FC 863 863 หรือว่า2ตัว28 28 บ้านเลขที่ 29 29 ครับ FC มื้อนี้ครับมื้อนี้ครับ FC กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ